ไอ้เจ๊กมาแต่งตัวตัดผมให้คนนี้เงินอาไม่เป็นของไป
ไอ้เจ๊กเว้ย
พบกับดาวตลกน้องเบลครับท่านผู้ชมที่เรา รับบทเป็นช่างตัดผม
นี่มึงเป็นเจ๊กเหรอเนี่ย
ใครก็ได้ตัวเนี้ยใครก็ได้
ทำไมเล่า
เล่นมาตั้งแต่หัวเรื่องดีทั้งนั้นออกมาลำสวยกันทุกคน
เอาแล้วมึงลำไม่สวยตรงไหนเหรอ
ให้กูแต่งส้นตีนอะไรเนี่ย
เฮ้ย นู่น
ตัวอะไร
เขาเรียกพ่อมึงตุ๊กแกนู่น
ใคร
พี่ต่อย
ไม่เอาอะไม่ได้รางวัลไม่ได้ยินใครทั้งนั้นเนี่ย ฮะขอบคุณครับ เล่นเรื่องขุนช้างเนี่ยกูเป็นเจ๊ก
เอาทำไม
ภาคสองกูเป็นตานี เขาเล่นไก่ทองไม่จับกูเป็นหอกเลยเหรอ
มึงจะบ่นทำไมเล่า
ลุงงี้กูช่วยลุงยันขายหวยดีกว่า
เดี๋ยวอีกสองภาคเขาให้มันเป็นพระเอกเต็มตัว
จริงป่ะน่ะ
เออ
มึงก็ไปบ่นกับคนให้เรื่องนู่น
ก่อนเดี๋ยวปนัดดาเดี๋ยวเจอกูเดี๋ยวกูจะให้เรื่องโดเรมอน กูจะให้เป็นกระดิ่งกระดวงแก้วสองคนก้องแกงก้องแกงน่ะ
โอ้กระดิ่งถ้าจะเล็กไปต้องใส่กระคังมาพี่พาย
นี่แกพูดเองนะ
โอ้กระดิ่งมันจะสั่นไม่ไหวนะท่าเนี่ย
สวัสดีพ่อเคยช้าง
เห็นแต่เมื่อไหร่วะน่ะ
จะสวัสดี พ่อเคยช้าง
เอาขุนก็พอ
ขุนช้าง
เออ
เดี๋ยวรอแป๊บนึง แม่ก็ยังจำกูได้ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับ พี่ต่อยี่ผิดปะครับ ขอบคุณครับอ๋อขอบคุณครับไม่เป็น
เดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์ทางเจ้าภาพในประกาศวันพรุ่งนี้นิดนึงนะน้องเบลนะ
ครับ ครับ ครับ
คณะเจ้าภาพเชิญร่วมพิธีราชทานเพลิงศพ
ครับ
ของคุณครูกองแก้วนะครับดาราชในวันพรุ่งนี้ 4 เมษายนนะครับ 2564 เวลา 16.30 น.นะเมลอย9ยอดนะครับวัดใหม่สุทาวาสครับพี่น้อง และก็ ขอเชิญชมการแสดงโขนหน้าไฟ พระราชทานเพลิงศพของครูกองแก้วนะครับจาก กรมศิลปากรโรงใหญ่ 120 คนนะครับนักแสดงและวันที่ 4 เมษายนครับตั้งแต่เวลา 17.30 น.ถึง 21.00 น.นะครับพี่น้องเป็นต้นไปชมการแสดงคอนเสิร์ตลูกทุ่งเวทีไทยนักร้องมีดังต่อไปนี้สุรชัยสมบัติเจริญสอนเพชรสอนสุพรรณสัญญาพรนารายณ์สอนชัยเมฆวิเชียร ดาวมยุรี รังสีเสรีชัย ปริศนาวงศ์สิริ เพ็ญนภามุกดามาศสดใสรุ่งโพธิ์ทองนุจรีศรีราชา
วัยรุ่นทั้งนั้น
เอ็มธนวัฒน์ ลำไยไหทองคำนะครับ อาหารการกินบุฟเฟ่ตลอดงาน จบแล้วเบลมาด้วยป่ะ
ไม่ได้มาจะได้อยากมาดูไอ้อะไรนะลำยอยหอยทองคำ
เฮ้ย ลำไยไหทองคำ
พอคอยช้างเรียกมา เรื่องอะไรอ่ะ
อ้าวเรียกมึงมากูก็มีธุระ
ธุระ
แม่วันทองไปบ้านในแผนกูต้องการเสริมหล่อตามแม่วันทองไปสักหน่อย
อ๋อ ไอเสริมหล่อนะมันเสริมลายแต่ว่าพ่อเคยช้างเนี่ยจะเอาทรงอะไรอ่ะ
ก็มึงตัดผมให้กูไงล่ะ
มันมีหลายทรงพ่อเคยช้าง
มีทรงให้เลือกได้เลย
ไอ้ทรงแรกเนี่ยเขาเรียกว่าทรงมกงาตะเคง
มดงานตะแคง
เวลา
แม่
พอตัดปุ๊บเนี่ยพ่อเคยช้างนะ
ยังไง
พ่อเคยช้างเลิงไปไหน รีบพังอะพ่อเคยช้าง
มึงค่อยๆพูดก็ได้
นั่นแหละพ่อเคยช้างเลิงไปไหนนะทีนี้มกงามังเห็งอะมันมากันเป็นฝูงอะมันก็จะต้องตะแคงมองด้วยความหล่อ
โอ้โห จะขนาดนั้นเชียวเหรอ
นี่ ทรงมกงาตะเคง
แล้วมีทรงอะไรอีก
ทรงที่สองทรงมกแรงชะเง้อ
มดแดงชะเง้อ
ก็พอเคยช้างนะตักผมเดินผ่านต้องมาม่วงนะเดินผ่านรังมกแรงอะที่มันเกาะกันอยู่เป็นกลุ่มอะทีเนี้ยมันก็ต้องจะชะเง้อมองด้วยความหล่อ
สุดยอดแล้วอีกทรงเรื่องเรา
อีกทรงหนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าทรงสาวสะกิดแม่
โอ้โหโอ้โห
จริงๆ
สองเรื่องมันแจ๋วฟังก็แจ๋ว
โอ้โหพอถากกลางเข้าไปนะและทีเนี้ยพ่อเคยช้างไม่ว่าจะเดินผ่านไปไหนเจอสาวๆเขาจะต้องสะกิดแม่เลยคุณแม่คุณแม่
นั่นเทพบุตรเหรอ
ตัวเฮียอะไรคะ ตัวเฮีย
อ๋อ
แปลว่าพี่ชายไม่เป็นกลางเสียเวลาตัดผม
คุณช้าง
ไป
เดี๋ยวคุณช้างรอสักครู่หนึ่งนะ
ขอเวลาให้คุณชาคิกรับรางวัลก่อน
ครับ
ชาคิก
เฮ้ยมึงตัดดีๆนะไอ้เจ๊
ขอบคุณครับ
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์ก่อนตัดผมเนี่ยไม่เคยพลาดกูนี่อันดับหนึ่งในพระนครและเรื่องตัดผมเนี่ยมึงเชื่อกูเหอะ